สวัสดีแฟนเรือใบสีฟ้าทุกคนครับ ตื่นเช้ามาพร้อมกับความแฮปปี้ฮะ เรือใบเราเมื่อวานช่วงหัวค่ำที่ผ่านมาทำผลงานได้ดีมากๆ ชนะแมนยูไปได้สบายๆครับ สองศูนย์ และเล่นดีกว่ารูปเกมดีกว่าด้วย อย่างที่ผมบอกไปเมื่อวานฮะแมนยูนี่เอาไม่อยู่แน่ๆ ดูนี่รายชื่อก่อนเลยครับ เมื่อวานที่จัดลงสนามเนี่ยผู้รักษาประตูเป็นเอเดซอนนะ แบ็คขวาครับสรุปแล้วคลายวอลเกอร์ลงได้ แบ็คซ้ายเป็นเจากันเซโล คู่เซนเตอร์เป็นคู่เซนเตอร์ที่ไม่ค่อยได้เล่นด้วยกันในฤดูกาลนี้ครับ เพราะว่าลาป็อกเนี่ยโดนใบแดงไปเกมนี้เลยต้องเปลี่ยนเป็นดีอาร์สกับจอห์นสโตน ส่วนกองกลางตัวรับเนี่ยแน่นอนเป็นโรดิโก้ครับ ส่วนตำแหน่งอื่นเนี่ยเรียกได้ว่าฟันปลากันเลย ห้าคนที่เหลือคือมันยกความดีความชอบให้เป๊ปเลยครับ เมื่อวาน มีกุนโดกัน แบร์นาโด เดบรอย เชซุส โฟเดน เล่นกันแบบอะไรก็ไม่รู้นะครับ แต่ดีอ่ะ แต่ดี พอแผงรายชื่อออกมาตอนก่อนแข่ง ลงไปก็ไม่ได้ยืนแบบนั้นด้วย คือไม่รู้จะประกบกันยังไงเลย กองหลังแมนยูแล้วก็ไม่ได้ดีอยู่แล้วครับ ถือว่าเป๊ปนี่สุดยอดจริงๆ พูดถึงคู่เซนเตอร์กันหน่อยเมื่อวานทำได้ดีนะ ทั้งสองคนเลยทั้งโรเบน ดิอาร์และจอห์นสโตนเลยครับ ส่วนเจาคันเซโลที่ฟอร์มดี แอสซิสต์เยอะ วันนี้แอสซิสต์อีกแล้ว ก็ถือว่าเป็นอีกคนหนึ่งที่ทำได้ดี แบร์นาโดครับก็จมูกไว ทำประตูได้อีกแล้ว แล้วพอได้ สองศูนย์ เนี่ยก็เล่นสบายเลยครับ แต่เราควรจะได้ สามศูนย์ นะ ผมว่าจังหวะนั้นน่ะเชซุสน่าจะได้จุดโทษนะครับ เอาเป็นว่า สองศูนย์ สบายๆครับ ไม่ ไม่รู้จะชมยังไงก็ชมได้แค่นี้แหละ ส่วนบทสัมภาษณ์หลังเกมครับ เป๊ปก็ออกมาบอกว่าเราอยากให้นักเตะเท้าซ้ายเนี่ยยืนทางฝั่งซ้าย และคนที่ถนัดขวาเนี่ยยืนฝั่งขวาหลักๆ แล้วนั่นคือเหตุผลว่าทำไมแจ็คกิลลิตถึงถูก drop ในเกมนี้ครับ และนี่ไม่ใช่เกมสำคัญนัดแรกหรือดาร์บี้แมตช์หนแรกที่นักเตะได้ลงสนามในเส้นทางค้าแข้ง หรือไม่ใช่หนแรกที่พวกเขามาเยือนที่นี่ แต่มีเรื่องสำคัญคือต้องมีจิตใจที่มั่นคงครับ นักเตะมีความเป็นมืออาชีพ พวกเขาชอบลงสนามในเกมลักษณะนี้อยู่แล้วเป็นเรื่องปกติ แล้วก็บอกว่านักเตะทุกคนทำผลงานได้ดีครับ แต่ก็ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างของเป๊ปแหละ ทำให้เกมนี้เนี่ยแจ็คกิลลิตไม่ได้ลง และเป๊ปก็พูดถึงการที่เรือใบเราพยายามจะต้องครองบอลให้ได้ตลอดเวลาครับ ก็แยบๆไปแหละว่าแมนยูเนี่ยเป็นทีมที่อันตรายนะ และนี่คือเหตุผลที่เราเป็นฝ่ายพยายามที่จะครองเกมในนัดนี้ครับ หากคุณปล่อยให้พวกเขาวิ่งในโอลด์แทฟฟอร์ดเนี่ยมันก็จะคล้ายๆกับเกมที่แอนฟิลด์เลย เราเล่นเกมแบบที่จำเป็นในวันนี้ คุณต้องเล่นให้เร็วจ่ายบอลให้ไว และก็ให้นักเตะทุกคนจับบอลตามจำเป็น แต่ก็ต้องพยายามจ่ายบอลเข้าช่องด้วยตอนที่นำ สองศูนย์ แล้วเนี่ยทุกอย่างดูสบายมาก ตนจึงรู้สึกว่าไม่จำเป็นที่ต้องทำการเปลี่ยนตัวครับ เป๊ปนี่พูดเหมือนเซฟโอเล่เหมือนกันนะ ส่วนอีกคนนึงครับ หลังเกมมีบทสัมภาษณ์ของฟิลโฟเดนด้วยนะครับ ก็บอกว่าวันนี้เนี่ยเรามีเกมที่เล่นกันสุดชีวิตเลย ทุกอย่างเนี่ยมันดูถูกต้องไปหมด เราครองบอลได้เยอะมากครับ สร้างโอกาสได้เยอะ และพวกเราครองเกมได้ตั้งแต่ต้นจนจบ ซึ่งถือว่าดีมากๆกุญแจสำคัญในวันนี้ของเราคือการครองบอลครับ เราทำได้ในเวลาที่เหมาะสม เรารู้ว่าตอนไหนต้องเล่นงานพวกเขาและจังหวะไหนต้องหาพื้นที่ด้านหลัง และโฟเดนก็เผยถึงแผนที่เป๊ปเนี่ยสั่งให้นักเตะเล่นสำหรับการรับมือแมนยู ที่ใช้ในวันนี้คือหลัง สาม ก็บอกว่าเขากับเชซุสเนี่ยถูกสั่งให้ไล่ press ฟูลแบ็กมันยากเวลาที่พวกเขาใช้กองหลัง ห้า คนเรามีเดอะบอยและเบดาโดที่ช่วย press เหมือนกัน และมันก็ได้ผลครับ เรารู้ว่าเราโจมตีพื้นที่ด้านหลังแนวรับได้ เราเลือกจังหวะที่เหมาะสม เพื่อนๆจ่ายบอลถึงตนอยู่เสมอหลายครั้งด้วย ถ้าเป็นวันอื่นเนี่ยตนน่าจะจบโอกาสของตัวเองได้ครับ แต่ไม่ใช่วันนี้แต่โดยรวมแล้วดีครับวันนี้ ส่วนตารางคะแนนล่าสุดครับ ก่อนที่ลิเวอร์พูลกับเวสต์แฮมจะแข่ง เราอยู่อันดับสองแล้วนะ มีอยู่ ยี่สิบสาม คะแนน ผนวกกับเชลซีเมื่อวานเสมอด้วย ตอนนี้เราตามหลังจ่าฝูงเพียงแค่ สาม แต้มแล้วเท่านั้นครับ สุดท้ายนี้ฝากเว็บเดิมพันกีฬาไว้ในอ้อมอกอ้อมใจด้วยนะครับ แอดไลน์ไปได้เลย แอท อัลฟา แปดแปด อินโฟ ครับ พิมพ์ แอด ตามด้วย อัลฟา ตัวใหญ่ แปดแปด แล้วก็ info ตัวเล็กครับ หรืออีกวิธีหนึ่งง่ายๆเลยใต้คลิปนี้มีลิงก์อยู่ กดเข้าไปพูดคุยสอบถามได้เลยครับ